กังวลมากนะว่า Pim จะเทหรือเปล่า
Pim จะเท เต็มนะ
เอื้อมเลยอะใบไม้เปลี่ยนสีอะ
เออ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Pim So Pim ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เป็นคลิปที่ Pim ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับคนที่ Pim ไม่รู้จักเป็นเวลา 7 วันค่ะ เพื่อนร่วมทางของ Pim คนนี้เป็นคนไทยในญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่เขาเป็นคนไทยที่อยู่ในโอกินาวะส่วน Pim เป็นคนไทยที่อยู่ในโอซาก้า แล้วทุกอย่างมันเริ่มมาจากโพสต์ Facebook โพสต์นี้ค่ะ จึงทำให้เกิดเป็นทริปเที่ยวญี่ปุ่น 7 วันกับคนแปลกหน้าขึ้นมา ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราเริ่มทริปนี้กันด้วยการนอนแคมป์แล้วก็เดินป่าที่คามิโคจิ 3 วัน 2 คืนค่ะ ที่เราไปถามที่ information มาแล้วนะคะ แคมปิ้งที่เราจองไว้ต้องเดินจากตรง bus terminal นะประมาณ 5 นาที
อย่าเอากระเป๋าลากมานะคะ
แนะนำว่าอย่าเอากระเป๋ากัดลากมาไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้ สภาพ แนะนำว่าให้เอากระเป๋าเป้มานะ ค่ะบินเราจะอยู่ตรงนู้นค่ะ นี่เรามาถามจุดเริ่มต้นของทริปนี้กันนะคะ การเที่ยวกับคนที่ไม่รู้จักทำไมถึงไปโพสต์ใน Facebook หาเพื่อนเที่ยวคะ
ก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะออกไปเที่ยวก็คือ ปีนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมีแต่คนญี่ปุ่นเที่ยวแล้วก็ใบไม้เป็นสีมีแค่ปีละครั้ง
อืม
แล้วก็แฟนก็ไม่ว่างเพื่อนก็ไม่มี
อืม
แล้วก็มีแคมเปญไอ้ Go to Travel มาลด 35% ที่พักเฮ้ยไม่ได้แล้วแหละต้องไปแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ทำไงดีไม่มีเพื่อนแฟนก็ไม่ว่างเงี้ยก็เลยลองโพสต์ดูจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยถ้ามีเพื่อนเที่ยวก็ดีกว่าไปเที่ยวคนเดียววะอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกแปลกๆนะถ้าเกิดจะต้องไปเที่ยวกับคนแปลกหน้าแต่ก็ไม่เคยมาก่อนแต่ก็อยากจะลองดู ก็ไม่คิดว่าจะได้เพื่อนมาด้วยโดยเงิน
คนที่เข้ามาตอนที่โพสต์ไปตอนแรกคือเยอะใช่ปะ
เยอะทักมาแบบว่าคือแบบว่าเป็นวินาทีทักมาเลยนะทักมาเต็มไปหมดเลยอ่านไม่ทันคือแบบตอบไม่ทันอะถามขอข้อมูลไปกี่วันเงินเท่าไหร่คือตอนนั้นอะณตอนนั้นยังไม่คิดอะไรเลยนะแค่คิดแค่ว่าอยากไปประมาณจุดนี้จุดนี้จุดนี้แต่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยแล้วก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวรอก่อนนะคืออยากจะรู้ว่ามีคนไปไหมก่อนไม่ใช่ว่าไม่มีคนไปแต่เราบอกว่ามีแผนมาเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏไม่มีคนไปอะไรเงี้ยแต่ก็เจอ Pim นั่นแหละที่ดูเหมือนกับว่าคนเนี้ยดูเหมือนเขาน่าคือมีเซนส์ว่าประมาณลักษณะการพูดคุยอะมันจะรู้ว่าคนนี้ดูเหมือนเขาสนใจจริงๆ
คาดหวังว่าจะได้คนแบบไหนตอนแรกที่โพสต์ลงไป
ลุยๆคือแบบเราเป็นคนง่ายๆคือแบบไม่ได้อยากแบบว่าแนวทริปแบบว่ามาถ่ายรูปสวยๆแต่งตัวสวยๆหน้าเต็มๆมาถ่ายรูปสองสามทีกลับไปที่นึงโอ๊ยเดินไม่ไหวแล้วโอ๊ยนี่ไม่ไหวไม่อยากไปนี่เลยเราจะไม่ค่อยชอบแบบนี้เราคือแบบเออไปไหนไปกันเธอชอบไหมเราชอบไหมคือแบบทุกอย่างต้องจูนเข้าหากันไม่ใช่แค่แบบว่าฉันชอบแบบนี้ฉันทำแบบนี้อะไรเงี้ยเออจะไม่ชอบ
คือจะสามารถดูได้จากสภาพตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นะคือสภาพเนี้ย ก็อย่างนั้นอะก็อย่างนั้นแหละ อยากจะบอกก็ง่ายๆง่ายๆ
แต่ก็สนุก
อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เจอกันตอน 7 โมงเช้า8 โมงเช้าเจอกันตอน 8 โมงเช้านี่ก็อยู่ด้วยกันมาประมาณยังไม่ถึง12 ชั่วโมง ยังไม่ถึง12
คือ
ชั่วโมง
สิ่งแรกที่จะมากับคนแปลกหน้าก็คือกลัวเขาเทเราไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่านะวันนั้นว่าเออกลัวเขาจะเทหรือเปล่าเนี่ยกังวลมากนะว่า Pim จะเทหรือเปล่า
พิมพ์จะเท
เราต้องมีแบบแผนสองแผนสามไว้เลยว่าเออถ้าเกิดเขาเทหรือแบบคนไหนคนนึงเทถ้าเกิดเรามากรุ๊ปเยอะๆเนาะก็เออคนไหนเราจะทำยังไงที่พักก็ต้องจองไว้แล้วใช่ไหมว่าเออเราต้องจองกี่คืนกี่คนอะไรเงี้ยถ้าเขาเทขึ้นมาคือแบบแผน
มันจะพัง
ต้องเออใช่ก็ต้องมีแผนแผนนู้นแผนนี้ไว้บ้างอืมอืมอืม
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะสำหรับทริปนี้ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด7 วันนะ
อืมฮึ
ก็เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆค่ะว่าการเที่ยวกับคนแปลกหน้าในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของเราเนี่ยเป็นยังไง สำหรับคอร์สครึ่งวันเช้าเรานะคะจะเป็นคอร์สยาวประมาณ6 กิโลเมตร ก็จะใช้เวลาประมาณ ที่เขาบอกนะประมาณ2 ชั่วโมงแต่เราก็ยังไม่รู้นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ 6:16 นะ ก็เดี๋ยวเรา
หกเฮ้ย 6:16
6:16 เอ้ย 8:16 งง
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเช้าจัง
ไม่ค่อยได้ตื่นเช้างง 8:16 นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราจบคอร์ส6 กิโลเนี่ยมันจะกี่โมงนะ วันที่2นะคะเราก็ซื้อมาม่ามาต้มกินกันที่ห้องนะ ก็ทุกอย่างมันจะปิดตอน6 โมงนะแต่ว่าเราไปอาบน้ำตอน 5:30 ใช่ไหม แล้วก็กลับมาเราก็เลยได้มาม่ามาทานกันค่ะ นี่ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวกับเพื่อนใหม่คนที่เราเพิ่งจะรู้จักกันเมื่อ3 วันที่แล้วนะ พาเข้าป่าตลอด แต่ก็ดีสนุกดี
อ๋อ
เราเท่ากับว่าเราอ่ะได้ cameraman เพิ่ม1 คน
ช่วยช่วยกัน
มีคนถ่ายรูปให้
เออดีกว่าเที่ยวคนเดียวอ่ะ
ตอนวันนี้นะคะวันที่3นะเราก็กำลังจะไปขึ้น ropeway ชื่อ ropeway อะไรนะ ชินอะไรสักอย่างนี้แหละ อยู่กันแค่3 วันนะแต่เมากันทุกเรื่องแล้วตอนเนี้ย
จริง
กินอยู่นอนด้วยกัน24 ชั่วโมง
พูดกันไปถึงแบบทริปหน้าแล้วว่าจะยังไงอะไรอยากไป
เริ่ มวางแผนทริปหน้าแหละ
โอ้
แช่เท้าน้ำอุ่นมากเลยสบายเนาะ อุ่นกำลังดีไม่ถึงกับร้อน แล้วตรงเนี้ยใช้ฟรี ฟรี ได้ โอ้โหทางนู้นโอเคไหม ลื่น
หนาว สวยมากแนะนำให้มาเลยค่ะ
ค่ะขาวโพลน แต่มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะเพราะนั้นหิมะส่วนใหญ่แถวนี้มันจะแข็งๆนะต้องระวังลื่นนิดนึง
โยนให้
โยนให้เอาหิมะตกอ่ะหิมะตกหิมะตกเอาอีกเอาอีกเอาหิมะตกอีก เอาหิมะตกหิมะตก เต็มนะ เต็มนะ คืนที่3นะคะวันนี้เราอยู่ที่มัตสึโมโตะนะแล้วเราก็จองโรงแรมไว้กลางเมืองมัตสึโมโตะเลยค่ะนี่ อันนี้คือโรงแรมของเราจ้า พระแกรนด์โฮเทล ไป โรงแรมสวยและใหม่มาก
ใช่ดูใหม่มาก
ดูดีอ่ะ แล้ววันนี้ก็ท่าทางเดี๋ยวเราก็จะไป หาอะไรกินดื่มกันอยู่แถวนี้นะ
โอเค
ตันตัน โอ้ยได้อยู่กว้างขวาง
เฮ้ยราคานี้ได้อย่างนี้โอเคเลยสุดยอด
อุ้ยดี เป็นไง น่าจะสั่งได้ไหม
น่าจะสั่งได้ จากรูปอย่างเดียว
<laughs> งม
คือไหนน่ากินก็คือสั่งอันนั้นนะ อันนี้มันคือไก่ทั้งหมดหรือเปล่าวะ
อันนี้ไก่หมดเลยหน้านี้นะ
แต่แค่ละส่วนน่าจะเป็นแบบแต่ละส่วนของไก่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราไม่รู้จะพาเขามาเสียคนหรือเปล่านะ เอ้ยเรา
ตัว
อันนี้อุนากิ
ดูสิเด้งเด้งเด้งเออ
เยิ้มๆเลย คืนนี้อีกเดียวไกล
ออกจากป่าแล้วเราต้องจัดเต็ม
ออกจากป่า วันนี้เป็นวันที่4นะคะก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปนอนค้างที่ตรง ใกล้ๆภูเขาไฟฟูจินะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็พาป่านมาดูวีนัสไลน์ก่อน
สวยมาก
สวยมากแล้ววันนี้ไม่มีรถด้วยเนาะ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่สบายอ่ะ คือในวิดีโอนะมันเห็นสีได้ไม่เหมือนที่ตาเห็นนะแต่อยากให้เห็นมากเลยอ่ะคือสวยมากอ่ะ ดูภูเขาลูกนู้นย้อนแสงนิดนึงไม่รู้เห็นปะสวยมาก
ทั้งลูกเลยอ่ะ
อิ่มแม้รอบเนี้ย4วัน4 วันก็อิ่มแล้วนะ
สุดยอด เอื้อมเลยอ่ะใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะ ตานี้จะเป็นแค่แบบสีน้ำตาลเหลืองแดงอย่างเดียวแล้ว
เหลือง ตอนนี้เราก็มาแวะกินอาหารกลางวันกันนะคะ เราก็ซื้อของจาก convenience store นะ แล้วเราก็มานั่งกินริมทะเลสาบ อันนี้เป็นทะเลสาบชิราคาบาโกะนะคะ อยู่ในวีนัสไลน์เหมือนกัน ตรงนี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสี คือกินข้าวไปด้วย ดูใบไม้เปลี่ยนสีไปด้วย ดูทะเลสาบไปด้วย คือแบบ จะมีอะไรครบกว่านี้ปะเนี่ย
เออ ฟินมาก
เออ ชีวิตดีๆอ่ะ
ชีวิต slow life ของจริง
วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะของทริป เที่ยวกับคนไม่รู้จัก เราก็รู้จักกันเยอะแล้วเนาะ
เออ
คุยกันตลอดทางตลอดเวลา
คุยกันตลอด
นี่เราก็มานั่งปิกนิกนะคะ ทานอาหารกลางวันริมทะเลสาบที่เห็นรีวิวฟูจิ ดี วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะ ที่เราสองคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ นี่เรากำลังจะออกจากยามานาชินะคะ มุ่งหน้าไปที่ชิซึโอกะค่ะ แล้วเราก็จะไปหาจุดเที่ยวชิซึโอกะ เสร็จแล้วเราก็จะไปนอนที่จังหวัดไอจินั่นเองนะสำหรับคืนนี้ เป็นไง 6 วัน เที่ยวกับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ก็แปลกๆแต่ก็สนุกดีนะมันก็ยังดีกว่าเที่ยวคนเดียวอ่ะแล้วก็
เออเออ
เหมือนได้เพื่อนใหม่เข้ามาอีกคนนึงเออ
เออ
ก็ถือว่าโชคดีอะได้มา มีเพื่อนเที่ยวมีเพื่อนแบบเออช่วยตัดสินใจแล้ว Pim ก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ถือว่าช่วยได้เยอะอ่ะเออถือว่าถ้าเกิดทริปหน้ามีโอกาสก็
อืม เออ
เดี๋ยวจะไปด้วยกันอีกเออ
เออ คงเราต้องมีทริปสองทริปสามแหละ คือตอนที่ตัดสินใจจะมากับคนที่แบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกเงี้ยแล้วก็บอกเพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็จะแบบเฮ้ยแต่7 วันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ถ้าแบบมันไม่คลิกกันอ่ะแกจะอึดอัดมากเลยนะ
เนาะ เออ เออ
คือในใจจริงๆอ่ะมันก็กลัวเว้ยแต่คือมันไม่เคยไงแล้วคือมันอยากลองอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเจอคนที่แบบเที่ยวแบบเราอ่ะ
เออ อืม
เออมันจะสนุกมากเลยนะแล้วด้วยความพอเรามาอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
อืม อืม
มันจะหาคนที่แบบเที่ยวแนวแนวเดียวกันอ่ะมันค่อนข้างยาก
ใช่
แล้วคือ
มีความพร้อมเหมือนกันทุกอย่าง
ใช่ แล้วคือรอบเนี้ยเรามาแบบคือกึ่งกึ่ง no plan อะคือเรารู้แหละว่าเราจะไปตรงไหน
อืม อืม
แต่ละวันเราก็จะแบบไม่ได้ตัดสินใจว่าต้อง fix เป็นจุดนี้จุดนี้เราก็จะมาดูแต่ละวันว่าตรงนั้นเหมาะที่จะไปสำหรับวันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บางคนคือมันก็หลายๆคนแหละเราต้องยอมรับว่าบางคนเขาไปเพื่อถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คืออาจจะแบบ เดินได้ไม่เยอะ
เราก็ได้รูปนะเราก็ได้รูปสวยๆเยอะเออ
เราก็ได้รูปเราได้รูปเยอะนะถ้าใครสนใจอยากไปดูนะคะไปดูใน Instagram ของ Pim ได้นะหรือว่าในเพจ Pim ก็จะลงเป็นบางรูปค่ะแต่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ใน Instagram ถ้าใครอยากดูรูปสวยๆก็เข้าไปดูที่ Instagram ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะขับรถไปเรื่อยๆค่ะก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันไปตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มมาไกโนะ บุกุโจ ไปดูกันค่ะว่า มันเป็นยังไงแต่ว่าบอกก่อนเลยนะจุดนี้เป็นจุดที่คนต้องมาถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟฟูจิ
โน่นโน่นโน่นอยู่ทางโน้นทางโน้น
อยู่ทางนู้นนะมองตอนนี้ยังไม่โผล่มานะน้องขี้อายวันนี้ ก็ไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ น้องมารอน้องมารอ Thank you จ่ายเงินแพงแต่ใช้แรงอ่ะ
มันได้ feeling แบบว่าปิ้งย่างของแท้จ้า
ในป่าในป่า วันนี้นะคะเราก็มานอนที่ไอจิเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิวห้องเราคืออะไร เป็นปะปาม เห็นไหม
สวย
วิวแอบสยองนิดนึงแต่ก็ปิดหน้าต่างไว้
เฮ้ย ฮาโลวีนไง
ฮาโลวีน
เออเข้าธีมฮาโลวีน
พรุ่งนี้ใช่ไหม
เออ
ไหวไหมเนี่ย โอเคค่ะงั้นวันนี้เราจะพักผ่อนที่นี่นะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะก็ ไปพักผ่อนกัน บ๊ายบาย วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของการเที่ยวของเราสองคนนะแต่เรามีภารกิจสุดท้ายคือการหา คามาโปโกะค่ะ ของอร่อยที่จะต้องให้ป่านกินเป็นครั้ง
สุดท้ายก่อนจะไป
บอกลาให้ได้ไปตามหากันดีกว่าไป เป็นไง Mission complete
ไว้อย่างละคำคำ
Mission complete ไหม
ดูสิจัดมาห้าไม้ อร่อย
นี่คือป่านกะไม่กินข้าวเลยใช่ไหมอันนี้คืออาหารกลางวันเลยใช่ไหม
เฮ้ยเราชิมมันต้องชิมให้หมดทุกรส
โอ้ยแสดงว่าชอบมาก
แต่ก็อ้วนมากนะ
อ้วนมาก กินหมด5 อันเลยเหรอ
กินไป3 อันใจ้เย็นๆเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเราผิด
โอ โหตกใจ นึกว่าชอบมากกิน5 อันโอ้โห
ลืม2 อัน
นี่ก็กำลังจะไปส่งป่านที่โรงแรมที่เกียวโตนะจ๊ะ จริงๆนะทริปของเรารอบนี้ เราก็ค่อนข้างจะ mission complete หลายอย่างนะ เออชอบที่ไหนสุด
ชอบคามิโกจิ
คามิโคจิ
ใช่ได้บรรยากาศสุดแล้วไปวันแรกมันยังแบบมีไฟอย่างที่ Pim บอก
เออ
ไฟแล้วก็แบบ แล้ว ว้าวไม่หยุดอ่ะอุ้ยสวยพูดคำว่าสวยวันหนึ่งแบบล้านรอบอ่ะ
เออสวย เออ
สวยสวยเออ
大阪方向へ走行中の方へのお知らせです。
ยังชอบสุดแล้วก็ลองมาทุ่งที่โรงแรมที่ฟูจิอ่ะ
高槻ジャンクションまで25分ほどかかります。
อันนั้นคือแบบ รู้สึกว่าคุ้มรู้สึกเหมือนชนะอะ
เออเออ
เออคุ้มโอ้ยวิวฟูจิได้ออนเซ็นส่วนตัวแบบเฮ้ย เออนั้นชอบสุด
เออ
แต่ก็นะ6-7 วันเหมือนความรู้สึกเหมือนแบบแป๊บๆเองเนาะไม่น่าเชื่อ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดแล้วว่าสรุปคือรอดนะคะสำหรับการเที่ยวกับคนที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ
รอดสิ
เออ
แต่อย่างน้อยอะถ้าจะมาเที่ยวกับคนแปลกหน้าก็ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าเออแบบเฮ้ยสไตล์การเที่ยวคนเรามันไม่เหมือนกันเว้ยมันบอกว่าเออ
ใช่ใช่
จะชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้คนเราก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ถือว่าเราอะโชคดีที่มาเจอคนที่แบบว่าเออคลิกกันอย่างถ้าเกิดไปนัดไปเจอคนอื่นอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจมาแบบนี้เออ
อืม คลิกกันนะ เออ อืม อืม ใช่ใช่แต่คือรอบเนี้ยเหมือนกับแบบ เหมือนดวงอ่ะจะพาให้มาเจอกันอ่ะเพราะจริงๆคือก็เที่ยวคล้ายๆกัน
เออใช่
เออก็เลยแบบเออไปด้วยกันได้7 วันราบรื่นไม่มีการทะเลาะกันใดๆทั้งสิ้นเออไม่ยังไม่ได้ตีกัน
เออ ไม่มีแตกไม่มีแตกนะ
เออเออยังไม่ได้ตีกัน
Okay.
แล้วนี่เราก็เดี๋ยวอาจจะมีเร็วๆนี้นะคะอาจจะมีทริปที่สองของเราสองคนนะ
อาจจะมีสมาชิกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะมีสมาชิกเพิ่มก็รอบหน้าก็คอยๆอาจจะติดตามในเพจ Pim ก็ได้เดี๋ยว Pim อาจจะไปลงว่าเออเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้มีใครต้องการจะไปไหมอะไรอย่างนี้อาจจะมีนะอาจจะมีโปรแกรม
อืม คนที่อยากจะแบบเที่ยวแนวแนวเดียวกันก็รอได้รอ
ใช่ ใครอยากรู้ว่าเราเที่ยวแนวไหนก็เนี่ยค่ะไปกอดูตั้งแต่ตอนต้น เออแล้วก็หรือไม่ระหว่างทางนะก็จะมีแต่ละจุดนะคะก็ Pim จะทำคลิปแยกไว้ให้นะก็จะแท็กทั้งลิงก์แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดก็จะแท็กไว้ให้นะคะถ้าใครอยากไปดูตามจุดไหนอะไรยังไงว่าเราสองคนเนี่ยเที่ยวกันยังไงแล้วที่ที่เราไปเนี่ยสวยขนาดไหนก็อย่าลืมไปกดดูได้นะคะ เอา
ตรงไหน
ตรงไหนตรงแถวๆนี้แหละเออเดี๋ยวใส่ไว้แถวๆนี้แหละ
โอเค
เออแล้วถ้ารูปสวยๆก็สามารถติดตามดูได้ใน Instagram ของ Pim นะคะก็เดี๋ยวจะลงแท็กลิงก์ของ Instagram ไว้ให้ด้วยอีกหรือถ้าใครดูจาก Facebook แล้วอยากดูชัดๆก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะก็มีทางของ YouTube ด้วยนั่นก็ช่อง So Pim เหมือนกันนะคะก็วันสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขอจบการเที่ยวของเราสองคนเพียงแค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกเชื่อดิอย่างเงี้ย
ตอนไหนเออ เออ
<laughs> Thank you โซพีเดินทางปลอดภัยแล้วเจอกันอีกทริปหน้าเออโอเคอุ้ย
อ๋อ thank you เจอกันอีกนะ ถึงบ้านแล้วแท็กหาเลยนะ
โอเคโอเค
ยังติดต่อกันอยู่
โอเคโอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย